สวัสดีครับสวัสดีครับ ม้าแปรขบวนรูปมาตรฐานนะครับ ขาวเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับ ม้าเดิน อันนี้เป็นรูปหนึ่งม้าแปรขบวน ต่อไปก็ดำเดิน ขาวตาม เป็นรูปสองม้าแปรขบวน ต่อไปเป็นทีดำเดินนะครับ ดำสามารถเดินได้นะครับหนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง สามตำแหน่ง สี่ตำแหน่ง ห้าตำแหน่ง แล้วก็หกตำแหน่งนะครับ ครับ ซึ่งจะให้เขาเดินไปเป็นตำแหน่งที่หกนะครับ เดินไปเป็นตำแหน่งที่หก ต่อไปก็จะเป็นฝ่ายขาวเขาจะค่อยๆไล่นะครับ ซึ่งเราจะต้อง ดูว่า เราจะกันไม่ให้เขาเดินไปมุมที่ ไม่จนนะครับ เป็นอันดับแรกอันดับต้นๆนะครับ หรือท่าไหนที่เราสามารถที่จะกัน ไม่ให้เขาไปที่มุมไม่จน เราก็ เดินท่านั้น แต่ยังไงก็คือฝึกดูบ่อยๆบ่อยๆก็จะพอจำได้นะครับ ฝึกดูบ่อยๆบ่อยๆแล้วมันก็เออจะพอเข้าใจว่าเออ รูปนี้เราจะทำอย่างนี้ รูปนี้เราจะทำอย่างนี้นะครับ แต่ทำอย่างไรเราถึงจะจำได้ได้ได้เร็วไอ้ตัวนี้ก็เป็น วิธีการที่เราจะต้องฝึกแล้วเอาขึ้นอยู่กับความเอาใจใส่ของเรานะครับ รูปนี้ก็จนเร็วนะครับ นะครับ จนเร็วนะครับ เราพลิกขุนมานะครับ เราพลิกขุนมาอย่างนี้นะครับ บังคับให้ขุนเราไปได้ตำแหน่งเดียว แล้วเป็นตำแหน่งที่เราลุกได้ด้วย เขาเรียกว่าเป็นทีของเรานะครับ เป็นทีนะครับ แล้วก็ลุกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลุกไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาม้ามาตำแหน่งเตรียมของนะครับ นี่ครับ ครับม้ามาตำแหน่งเตรียมของ นะครับ เราเอาเม็ดเข้าไปเลยครับ ลอยเม็ดไปเลย นะครับ กล่าวว่าเออเขาก็จะมากิน ทีนี้เออ นะครับ ขุน เขาไม่กล้ากิน ม้าเราคุมอยู่ครับ เม็ด ลุกด้วยเม็ดแล้วก็ลุกจนด้วยม้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด แชร์และ แล้วช่วยบอกต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ